เดี๋ยวเช้านี้แม่จะพาชมผักไฮโดรของแม่นะคะ อันนี้ต้นหอมค่ะ ต้นหอมเลยค่ะ แม่มาปลูกในกล่องโฟมกำลังงามเลยค่ะ เห็นไหมกำลังแตกกอ นี่ค่ะกำลังแตกกอกำลังงามเลย เวลาจะกินก็มาตัดเอาค่ะ อันนี้ผักสลัดนะคะ ผักสลัดก็กำลังโตค่ะ เห็นไหมคะ เอ๊ะมีหนอนหรือเปล่าเอ่ยอันนี้ไม่มี ผักสลัดก็กำลังโต นี่ค่ะ แม่ปลูกถี่ไปนะคะ อันนี้ต้นเคเบอรี่ เคเบอรี่ค่ะกำลังออกดอก อันนี้ผักก้านจอง เคเบอรี่มีสองต้นค่ะ อันนั้นล้มแล้วอย่าแม่มาเอาไม้มาปักให้มันตั้งขึ้น ต้นอันนี้ต้นผักชีฝรั่งกับต้นขึ้นช่าย แม่ซื้อมานะคะ ซื้อมาจากร้านผักแล้วก็เอาตัดรากมันมาใส่ เป็นดอกก็เด็ดมันทิ้งอย่างนี้ค่ะ ต้นมันจะได้ไม่โทรม อันนี้ก็ผักสลัดค่ะ ผักสลัดมีหลายกล่องค่ะ ก็กำลังโต เห็นไหมคะ งามเลยค่ะ อันนี้ต้นขึ้นช่าย เวลาแม่จะยำหรือต้มจืด แม่ก็มาตัดเอาไม่เยอะค่ะ 3-4 ก้านก็กินได้แล้วค่ะ ก็ไอ้นี่ได้แล้ว ผักบุ้งเห็นไหมคะวันนั้นที่แม่เก็บไปผัด ไม่กี่วันเองค่ะ แตกเยอะอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ กล่องเดียวก็พอกินแล้วค่ะ อันนี้ผักชีนะคะ ผักชีเพิ่งลงปลูกค่ะ อันนี้ต้นสลัดน้องไม่ค่อยเจอแดดน้องจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ อันนี้ก็สลัดค่ะ แม่จะปลูกสลัดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าชอบกินสลัด แม่ชอบกินสลัดค่ะ สลัดทั้งนั้นเลย อันนี้สลัด นี่ค่ะ ผักสลัดทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ผักแพรว ผักแพรว ฝั่งทางนี้ก็สลัดค่ะ อันนี้สลัดเหมือนกัน อันนี้คอส มีคอสหลงมา 3-4 ต้น นี่ค่ะ ผักสลัดเหมือนกัน อันนี้ผักชีฝรั่ง งามมากเลยค่ะ ผักชีฝรั่ง ซื้อมาแล้วก็เอารากมันมาปลูกค่ะ กล่องโฟมนี้นี่ประมาณเป็นปีแล้วนะคะเนี่ย เก็บกินได้ตลอดค่ะ ปีกว่าแล้วค่ะ กล่องโฟมนี้ ใบเหลืองๆก็ตัดแต่งให้เขาค่ะ ซื้อมาครั้งเดียวกินได้ตลอดกินยาวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กระบะนั้นก็ใบสะระแหน่ค่ะ อันนี้ก็สลัดเหมือนกัน อันนี้แม่ปลูกทีหลัง จะได้ทยอยกินฝั่งนู้นและฝั่งนี้โต อันนี้ก็สลัดเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ จะมีประมาณนี้นะคะ ผักไฮโดรของแม่ เห็นไหมคะ ต้นนู้นต้นพริก นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ กระถางนี้เจอแดด เจอแดดดีงามมากเลยค่ะ กระถางกล่องโฟมนี้ งามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ